ไปค่ะ วันนี้เราจะพาคุณแม่มาช้อปปิ้งกันที่วัตสันค่ะ มาหาไอเทมเด็ดที่เรียกว่ากำลังเป็นกระแสนะตอนนี้ค่ะตัวนี้เลยนิสิตซีจีเซรั่มตัวดังที่เรียกว่าเซรั่มกิ๊กขวดสีทองที่มีคุณกิ๊กสุวัจนีเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
กับ เซ
ได้ลองแล้วบอกได้เลยว่าเนื้อเซรั่มดีมาก ซึมไวและไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ ตัวนี้เขาเป็นเซรั่มที่ย้อนวัยผิวค่ะ ช่วยในเรื่องริ้วรอยตีนกาและร่องแก้ม ด้วยสารสกัด CG ที่มีเทคโนโลยี Double Layer Encapsulation นะคะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงสุดในการฟื้นฟูริ้วรอยในเชิงลึก สารสกัดแบบคุณภาพ 100%ฟื้นบำรุงได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ตัวนี้คือเหมาะกับวัยเลข 3 ขึ้นไป อันนี้เราก็แอบเอามาใช้บ้างค่ะ บอกได้เลยว่าชอบเนื้อเซรั่มเขามาก เพราะว่าเขาซึมลึกได้ทุกชั้นผิวค่ะ บางเบาเกลี่ยง่ายและซึมไว ใช้แล้วเนี่ยจะรู้สึกได้เลยค่ะว่าริ้วรอยตีนการ่องแก้มเนี่ยตื้นขึ้น ผิวตึงกระชับขึ้นค่ะ
อย่างของคุณแม่เราเนี่ยเห็นผลชัดมากค่ะทุกคนริ้วรอยตีนกาเนี่ยจางลง
ริ้ว
ผิวหน้าดูกระชับขึ้นค่ะ
ผลลัพธ์เนี่ยเทียบเท่ากับการโบท็อกซ์เลยค่ะทุกคนที่ตะกร้าด้านล่างหรือว่าหาซื้อได้ที่วัตสันซีเจทั่วประเทศเลย
พิกัด แล้วตอนนี้โปรพิเศษ 5 ขวดเพียง 990 บาทจาก 4,450 ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ